มีแมสมาไหม
ไม่ต้องใช้หรอกแดดขนาดนี้ โควิดไม่อยู่แล้ว ไม่เป็นไร หนูไปมาทั่วไทย
โอ้ยทำไมแมสแม่ ตะกี้อะไรลุงมันเต้นนะ
อืมคน ใส่ลุงใส่ลุงเต้นหรือยังลูก แล้วก็เข้าแถวแจกอะไรกันนะ
ถ้าปกไม่มีบอกมานี่เลย มาตรงกลางมาที่พี่พี่พี่ถ้าไม่มี
คน ได้เบอร์แล้วอ่ะ โหโรงงานรองเท้ามาเองหรืออย่างไร ไปถามเขาป้าอ้น
อันนี้ถุงใช่ไหมถุงขยะอบตมาเลยเดี๋ยวอบตได้ใช้
ถามพิธีกร
มาเลยค่ะอบต ช่วยดูพี่บังกด
ป้าอ้นกล้าว่าเอาพิธีกรอะไปถามไหม
รองเท้าไม่ใช่อันนี้รองเท้าต้องไปดอเด็กไง
อยู่ข้างหน้านู่นลำโพงนู่นป่ะน่ะ
อันนี้ชาวบ้านใช่ไหม ชาวบ้านดอเด็กจุดดอเด็กอยู่นี่ด้านหน้านี่ดอเด็กอยู่นี่ไปดูดอเด็ก ให้ทุกคนอยู่ตรงเดียวกันเลยทีมงานของคุณ เด็กอยู่ไหนเด็ก
แล้วปิแล้วไม่ได้
อ่า
<laughs> แล้ว
สวยนะเดี๋ยวนี้สวยนักนะ สวยอะ
ที่เป็นอันใหญ่จะให้เขาก่อนนะคะ ถ้าเป็นอันเล็กเอาขึ้นบนเวทีนะ เดี๋ยวลองดูก่อนของเราพอไหม อันไหนคือที่เป็นอันใหญ่จะให้เขาก่อนนะคะ ถ้าเป็นอันเล็กเอาขึ้นบนเวทีนะ เดี๋ยวลองดูก่อนของเราพอไหม อันไหนคือ
อ่ะคิมให้เห็นซองด้วยคิมถือคิมถือ
จะให้แจกกี่โมงแล้วจ๊ะ
ของของคนอื่นไปไหมครับ เพราะว่าตรงนี้
ไม่กินแล้ว
เลยนะครับ
เอาอ้วนไปเถอะ
ไหนครับอ่ะ
วงจักรยานไอ้ดุริยางค์
เร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งทางนี้ทางนี้นี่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 เลยเดี๋ยวให้น้องคิมถ่ายกองด้วย
เรายังไม่ได้แจกรองเท้านะใครแจกนะ
ของทุกอย่างนะครับ
พี่ยังไม่
เนี่ยเรากำลังจะแจกแล้วนะครับ เวลาเราผิดกฎกันเนี่ย มันก็จะช้าขึ้นไปอีกนะครับ
ทุนค่ะทุนทุนศูนย์การพัฒนาเด็กเล็ก
พี่ก้าวแจกถุงคนเดียว
ทุนมาเลยค่ะทุนมาเลย
พี่เมลีไม่มีถุงห้ามเนี่ยคราวเนี้ย ไม่ได้แล้วครับ คูปองเราต้องไปต่อ
แจกชาวบ้านเลยค่ะ